สวัสดีอดัม
คุณโฮมส์มาทำอะไรที่นี่ครับ
ถึงเวลาที่เราต้องคุยกันอีกครั้งละ
คุณเข้าห้องผมได้ยังไงอะ
ทางหน้าต่าง ฉันเจอวิธีเปิดหน้าต่างโดยมือไม่เป็นแผล นายบอกว่า มือนายเป็นแผลตอนที่เปิดหน้าต่างในห้อง ห้องนาย ไม่ใช่ห้องแอบบอทลองทายความรู้สึกของฉันตอนที่ฉันเห็นห้องนายในวันนี้สิโคมไฟสองดวงเตียงเรียบร้อยโทรทัศน์ ห้องสุดหรูถ้าเทียบกับของแซมมวลแล้ว เขามีแค่ที่นอนเก่าๆกับห้องเลอะเทอะ
ไม่คุณพูดถึงห้องของผมที่ที่เขาให้ผมนอน
ไม่อย่าโกหกฉันอดัมพอแล้ว ที่นายบอกกับฉันว่ามือของนายเป็นแผลตอนที่พยายามเปิดหน้าต่างในห้องนายน่ะห้องนอนใหญ่มีกระจกแตกอยู่แซมมวลแอบบอทไม่ใช่มนุษย์ลูกโป่ง แต่เป็นนายต่างหาก
คุณโฮมส์ผม
ฉันตรวจสอบหมอนในห้องใหญ่ไม่พบอะไรเลยนอกจากเส้นผมสีดำของนาย หมอนในห้องเล็กไม่พบอะไรเลยนอกจากผมของแซมมวลซึ่งเป็นสีเทา นายพักอยู่ในห้องนอนใหญ่เพราะว่านายเป็นหัวหน้า นายหลอกฉันนะอดัม มันเกิดขึ้นไม่บ่อยนักหรอก ตอนแรกฉันคิดว่านายไร้เดียงสาแต่นายน่ะมัน อัจฉริยะ ต้องใช้ความคิดหลายชั้นเลยนะ สำหรับเด็กที่ทรยศคนลักพาตัวเขา
คุณคงไม่รู้
ใครเป็นคนคิดเรื่องลักพาตัวเด็กเพิ่ม เขาคิด หรือว่านายคิด
ผมเพิ่งอายุ14และเหงามาก
ไม่ นายต้องการให้ใครสักคนตกเป็นเหยื่อถูกทำร้ายเหมือนที่นายเคยโดน
ไม่คุณลืมพ่อกับแม่ ผมต้องดูพวกเขาออกทีวีร้องไห้อ้อนวอนกับผู้ร้ายให้คืนลูกของพวกเขากลับมา ตอนผมถูกซามูลลักพาตัวช่วงแรกมันไม่ง่ายสำหรับผม แต่เขายอมให้ผมดูโทรทัศน์ ผมก็เลยเห็นพ่อแม่ออกข่าวอย่างน้อยวันละครั้ง อ้อนวอนกับซามัวให้ปล่อยผม ที่สนุกก็คือเขาไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยเลย แต่ผมรู้สึก
นายถลำลึก
ผมค้นพบตัวเอง และตอนนี้ผมหักหลังเขาพูดตรงๆมันไม่ยากหรอกถ้าคนที่จับคุณมี IQ ต่ำกว่า 90 ทำร้ายจิตใจตามด้วยทางกายภาพเป็นเรื่องธรรมดา การต่อรองเมื่อวานที่ให้แลกตัวผมกับมารีน่าไม่ใช่ความคิดของเขา มันเป็นแผนสำรองถ้าเกิดผมถูกจับเขาจะต้องใช้ตัวประกันที่เรามีเรื่องรายใหม่เพื่อต่อรองพวกคุณ แต่เจ้าโง่นั่นคงไม่ทันคิด ว่าตำรวจคงไม่เห็นด้วยกับเขาแน่
นายก็รู้ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะออกสิทธิ์คุ้มครองนาย นายคงจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ใช้สิทธิ์นั่นตั้งแต่แรก
คุณมาฆ่าผมเหรอคุณโฮมส์ เพราะยอมรับว่าผมเจอความเป็นไปได้ที่ น่าตื่นเต้น ผมต้องแปรงฟันแล้ว คงไม่เจอคุณตอนที่ผมกลับมา ถ้ามีการปลอบใจใดๆผมอยู่ที่นี่อีกไม่นาน คงถึงเวลาย้ายไปที่อื่น เจอคนใหม่ๆคิดถึงเรื่องของเรา
ฉันได้รับอีเมลจากเพื่อนที่ศูนย์ DA เขาบอกว่าถ้อยคำในสัญญาคุ้มกันค่อนข้างชัดเจนว่าอดัมแคมเปอร์ได้สิทธิ์คุ้มครองจาก
ทุกคดีความที่เกี่ยวข้องกับแซมวลแอบบอตหรือว่ามนุษย์ลูกโป่งเนี่ยผมคุ้นเคยกับประโยคแบบนี้ผมเคยเจอมันมาก่อนนะ
ฟังนะที่เด็กนั้นทำมันน่าขยะแขยงอะที่แย่ก็คือเขายังอยู่ข้างนอกนั่นน่ะแต่ที่คุณทำมันต่างไป คุณช่วยชีวิตมารีน่าคุณทำให้ตำรวจรู้ตัวตนที่แท้จริงของอดัมแคมเปอร์
ผมได้เห็นไอ้โรคจิตที่ไม่ต้องถูกลากเข้าคุก
คุณไม่ใช่คนเดียวที่ถูกหลอก ถ้าคุณอยากระบายลุกนั่งน่าจะง่ายกว่าไหมไม่ต้องทำลายข้าวของแบบนี้
ไม่ได้หรอกผมทำไปแล้วรู้ไหมผมปวดแผ่นหลังทั้งวันเลย
ฉันได้ทำ100 ครั้งไม่ใช่1,000 ครั้ง
อ้าวหรือ โอ้โห เรากดไปสักพันกว่าแล้วเพิ่งมาบอกเนี่ยนะ ดีจัง ขอบคุณครับ แต่บอกช้าไป ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ อรุณสวัสดิ์อดัม กำลังนึกถึงภาพสองคนนั้นอ้อนวอนนายอยู่เหรอ
ไม่มาดูอบอุ่นผมแค่ฆ่าเวลา คุณดูเหนื่อยนะ
อ๋อฉันทำงานหนักไปนิดนึงอะ นี่ฟังนะก่อนนายจะย้ายไปฉันอยากจะถามนายเกี่ยวกับวิลเลียมครอฟอร์ดเหยื่อรายที่5พ่อแม่เรียกเขาว่าบิลลี่
อ๋อ
นายลักพาตัวเขาไปในวันที่3 เมษายนปี 2009
ใช่ถูกเด็กผมบลอนด์ร้องไห้เก่ง
ใช่นายควรจะนึกถึงเขาทุกวันนะแต่ว่านายยังเนียนไม่พอนะ ตำรวจพบศพเขาวันที่7 เมษายน
ใช่เราฝังศพลึกขึ้นหลังจากนั้น ที่จริงนี่ผมพูดให้ชัดเจนนะเผื่อว่ามีใครแอบฟังเราคุยกัน คุณแอบบอตให้ผมฝังเขาลึกขึ้นหลังจากวันนั้น
ไม่ว่าใครจะเป็นคนคิดก็ตามฉันว่ามันเลวมากเพราะว่าตำรวจพบผิวหนังอยู่ที่เล็บ ของวิลเลียม มันมาจากหนึ่งในผู้ที่ทำร้ายร่างกายเขา เราเทียบกับ DNA ของแซมมวลเมื่อเช้านี้แล้ว
ถ้าผมเดานะมันไม่ตรงกันผมควรจะกลัวใช่ไหม มันคงเป็นของผมแล้วยังไง ผมได้รับสิทธิ์คุ้มครอง
ใช่แล้วถูกต้องนายจะไม่ถูกดำเนินคดีในอาชญากรรมใดๆวงเล็บหรือเกี่ยวข้องกับวงเล็บมนุษย์ลูกโป่ง ประเด็นก็คือ แซมวลแอบบอตกระดูกสันหลังหัก3ท่อนวันที่ 23 มีนาคมปี 2009 ทำให้เขาทำงานฉีดปลวกไม่ได้ทำให้เขาใส่เกราะหลัง เขาพักฟื้นหลังผ่าตัดอยู่3 สัปดาห์ และฉันก็เชื่อว่าเขาทำอะไรไม่ได้อยู่พักใหญ่ เพราะฉะนั้นการลักพาตัวเด็กแล้วฆ่าคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายถึงร่างกายจะปกติ แต่นี่ลุกจากเตียงโรงพยาบาลไปฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้
ผมได้รับสิทธิ์คุ้มครอง
ใช่นายได้รับสิทธิ์ทุกคดีความที่เกี่ยวข้องกับแซมมวลแอบบอต แต่ว่านายฆ่าวิลเลียมคอฟอร์ดด้วยตัวเองใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่านายเบื่อที่คู่หูของนายนอนอยู่โรงพยาบาลงั้นเหรอ ที่จริงนายรู้แต่นายไม่พูดไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์หรอก
จะจับผมเหรอ
ฉันแจ้งกับพวกเขาไปตั้งแต่พ่อแม่นายบอกว่านายอยู่นี่แล้ว นายจะวิ่งหนีไปก็ได้นะ ฉันก็ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมานานแล้วด้วย ถ้าได้ออกกำลังกายหน่อยก็ดี แต่ไม่สิ สู้แบบยุติธรรมคงไม่ใช่แนวของนายอยู่แล้ว
มีฆาตกรแค่คนเดียว และซามูลทำร้ายผม ผมจะถูกปล่อย
คุณทำอะไรอ่ะ
ปิดกั้นคุณจากทุกๆสิ่งถึงเวลานอนของคุณแล้ว
อะไรนะไม่นะไม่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 หลังจากที่คุณปิดคดีเนี่ยคุณเปลี่ยนไปด้วยความสำเร็จเราน่าจะเพลาๆลงบ้าง
เราเหรอ
คุณผมแองกัส ส่วนผสมของเราสามคนไง คุณก็รู้ว่าผมชอบคุณน่ะ เฮ้ยไม่นะนี่มันตอนนี้ผมมีพลังพร้อมความคิดภาพสะท้อนนั่นมันชายี่ห้ออะไรอะ
ชาชวนง่วงนอนช่วยล้างพิษแล้วก็ล้างระบบต่างๆ
ถึงเวลาสำหรับนักสืบทั้งสองที่จะขุดคุ้ยเอกสารเก่าๆหาเรื่องใหม่ๆแล้วล่ะ เดี๋ยวก็รู้ ผมจะปิดคดีก่อนคืนนี้3 คดี